เอาละครับสวัสดีผู้ชมนะกลับมาพบกับเอ่อ Long Night part ที่ สามกันแล้วนะครับผมตอนนี้เอ่อจาก part ที่แล้วเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้นนะครับน่านน้ำแถวนี้ก็เลยกลายเป็นสีเลือดหมดแล้วครับซึ่งไม่รู้จะต้องไป ทำไมเลือดมันเยอะขนาดนี้ก็ไม่รู้นะมันออกจะเกินจริงไปหน่อยหรือเปล่าครับ แต่รู้สึกว่าไม่เป็นไรฮะเราก็ดู อ้าว โอ้โห โดนฉลามสกัดดาวรุ่งเงิบเงิบเลยตรงนั้นไปไม่ได้ฮะเลี้ยวซ้ายก่อนโอ้โหนั่นไงเห็นไหมครับเห็นไหมครับ โอ้ตัวเบลเลอร์เลยฮะ โอ้มันงาบดิวี่ไปแล้วฮะเหลือแค่เรานี่อะไร เอ้ยมีที่ส่องไฟด้วย ส่องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ส่องไงครับ อ่า เขาไว้ส่องอะไรฮะรู้สึกตรงนี้เป็นทางขาดนะเป็นน้ำ แล้วก็ ฉลามอยู่นู่นครับ เฮ้ย เฮ้ยเราส่องฉลามเรารู้สึกว่าฉลามจะหรือเปล่าวะ นั่นเนี่ย ส่องแล้วฉลามนิ่งเอาหายไปแล้วนี่นี่นี่อ่า หรือว่าส่องแล้วเราก็วิ่งข้ามน้ำไปครับ แน่นอนเลยฮะรีบไปครับ ชีวิตมันต้องสู้ฮะทำไมเหมือนไฟมันหลีๆโอ้ยเร็ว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 อู้อู้อู้ ดูเหมือนไฟมันหลีเองหรือเปล่าครับ นั่นไงไฟ <laughs> โอ้เกือบไปแล้ว โอ้ชิบหาย ไปได้ปะเนี่ย เฮ้ย โอ้ยโอ้โหมันหันมาโอ้ นี่ประตูอะไรเข้าประตูหน่อย เอ๊ะมันห้องน้ำห้องน้ำห้องดิวี่นี่หว่า มีรูปภาพหนึ่งรูปครับ อ๋อนี่ไงเราเก็บ ใส่รูปพ่อเข้าไปโอเค ครับยังไงต่อฮะ อุ๊ยนั่นอะไรเรือ เห็นไกลๆนั่นอะไรเสาไฟฟ้าหรือว่า ปลาวาฬนะ <laughs> เอาอะไรไปคิดว่าอุ้ยเอา อะไรวะเนี่ย แล้ววิ่งอ๋อทางยาวเหลือเกินครับมันแฟนตาซีเกินไปครับ มีความโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้มาขนาดนี้ไม่บอกโอ้โอ้ยชิบหายติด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 โอ้จอเทาจอเทากูเหนื่อยเหนื่อยอุ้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 ยมัน แล้วใครจะไปรู้แล้วโอ้ใส่เกียร์มาแล้วกันทีนี้เกียร์มาแล้วเกียร์มาแล้วโอ้มันตามมันตามโอ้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 หายเหนื่อยยังหายเหนื่อยแล้ววิ่ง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 โอ้เหนื่อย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 วิ่ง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 เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วที่มาแล้วจะถึงยังเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันตามมาแล้วมันตามมาแล้วเลือดเลือด เลือดเลือดโอ้ โอ้ โอ้ นี่มันอะไรกันนี่โอ้โห โอ้แล้วต้องทำอย่างนี้ทุกประตูเลยหรือ โอ้ my god ประตูนั้นอยู่ตรงนั้นครับอยู่ทางซ้ายฮะโอ้ยจะโดน งาบไปแดกก็บอกว่าเนี่ยอย่านะตรงนี้มีทางไปครับโอ้ยฉลามอยู่ใกล้ๆนี่เอง เฮ้ยบันไดนี่มันไม่ใช่บันไดสะพานตรงนี้มันแบบว่า รู้สึกแปลกๆนะแปลกๆนะ โอ้โห โคตรไกลเลยนี้ไปไม่ได้แน่นอนเลยครับ ไม่ได้หรอผมว่าไม่ไม่ เอ่อลองไปอีกทางนึงดีกว่านะ อันนี้มันทางเดิมอุ้ยโดนงาบทางนี้น่าน่าจะไปได้นะเพราะว่า เอ่อช่องมันไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวรอฉลาม เอ่อแกไปไหนแล้วอยู่ตรงนี้ โอ้โหไม่หันหัวมาเลยอะ ลงน้ำปุ๊บไม่หันหัวมาเลยอะ โอ้ โอ้ไปไม่ได้ก็บอกดีดีกันนะตกน้ำ อ้าวทำไมตกตรงนี้แล้วตายล่ะตกที่อื่นไม่เห็นเป็นอะไรเลย โหต้องมาเริ่มตรงนี้ใหม่ครับไม่เป็นไรฮะ อ่า ไปทางนี้ครับ โอเค let's go ฉลามจ๋าแม็ก ฮัลโหล ฉลามจ๋า ไปไกลๆเลยไปไกลๆเลย ไปไกลๆเลยอือโอเคทางนี้ไปไม่ได้ลืมไปแล้วว่าเคยมีครับตรงนี้ไปได้ใช่ไหม นี่ฮะเจอเอ่อป้อมประภาคารแล้วฮะ ตรงนี้ใช่ไหม โอเค ฮัลโหล ส่องไฟแป๊บฮะ ต้องไปส่องมันไกลๆหน่อยครับตรงนี้โอ้มันใกล้ไปไหมวะ มันจะรอดไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอให้มันไปที่อื่นก่อน ตรงนี้ยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยฮะ นี่ไงส่องตรงนี้ก็แล้วกัน พอส่องปุ๊บเนี่ยเราต้องรีบวิ่งลงไปเลยเพราะว่าแสงมันจะหลีเรื่อยๆฮะใช่ไหมวะ นี่ไงพอปล่อยปุ๊บแสงมันจะหลีเรื่อยๆฮะ อือหือ ไปแล้วนะ ฉลามฉลามบุกสู้ชีวิตสู้ชีวิตเร็ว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 โอ้โหอีกทีหนึ่งอีกทีอ๋ออ๋อ โอ้ ทางไหนวะเนี่ย มีประตูอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ฉลามเยอะแยะเลย โอ้นี่ไงเจอแล้วฮะ ประตูตรงนี้ครับ ข้ามน้ำนี้ไปก็ถึงแล้วฮะ ฮัลโหล หาฉลามก่อนครับ มันหายไปไหนวะ เอ้ยมันไม่มีจริงนะเนี่ยผมนั่งรอเป็นชั่วโมงแล้วครับเนี่ย <laughs> หายไปไหนวะ หรือว่าตรงนี้ไม่ต้องใช้เหรอรถแล้วมันจะมีประคาไฟมันจะมีไฟฉายมาให้ทำไมวะ เอ๊หรือว่าต้องไปทางนี้ก่อน ทางนี้ไปได้ไหมฮะ โอ้นั่นไงฉลามอยู่นู่น มันมันไม่ยอมไปตรงนั้นครับตรงที่เรา จะส่องไฟเมื่อกี้นี่นี่โอ้โห ตรงนี้ก็ไปไม่ได้ที่ผ่านแล้วไปยังไงอะ ทางนี้เอ่อ ทางนี้ไปได้ไหม ไม่ได้ตรงนี้ตันครับโอ้ชิบหายแล้ว ระยำแล้ว ขณะนี้ฮะโอเคเราเอ่อลอง กลับไปใช้ประภาคารดูใหม่อีกทีหนึ่งครับ ทำไมรู้สึกจอมันเทาๆอีกแล้ว ฮัลโหล ไม่มีจะนี่ไงนี่ไงจะแล้วนี่นี่นี่โอ้ทางแม่งไกลมากทางมันยาวมากครับ ยาวมากอย่างวันนี้เจ็ดเจ็ด ลุ้นชิบหายเลย โอ้นี่ห้องดิวี่ ห้องดิวี่รูปนี่รูปอยู่นี่ฮะ อ่าประกอบรูป complete photo โอเค พ่อหน้าเหมือนลิกเลยครับ <laughs> โอ้มันเป็นเรือจริงๆด้วยครับเรือมันจะเริ่มเข้าใกล้มาเรื่อยๆนี่เรือพ่อหรือเปล่า น่าจะเป็นเรือแล้วต้องวิ่งอยู่ไหมเนี่ยโอ้อย่านะอย่านะอย่านะอุ๊ย ไม่ใช่เหรอหรือมีน้ำไหมเนี่ย อ๋อไม่เห็นมีเลือดตามมาฮะ โอ้แล้วนี่มันอะไรอ่ะ อ๋อเดินลงไม่ได้ตรงนี้มันเป็นกระจกแล้วอะ อะไรครับเนี่ย <laughs> ให้เดินไปเขาวงกตอ่ะโอเคเขาวงกตก็ได้ครับโอ้ โอ้แล้วต้อง ต้องเสี่ยงอันเนี้ยว่าช่องไหนจะมี ฉลามขึ้นมาตรงนี้โอ้ติดที่ปลายแล้วตรงนี้ไปไม่ได้ครับ เดินตรงหน้านี่โดนฉลามแดกฮะเลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวาฮะ โอ้แล้วไหนดีวะทางนี้ได้ปะทางนี้ได้ทางนี้ นี่โอ้กระจกแตกเลี้ยวเลย เลี้ยวเลย อย่านะ อย่านะ อย่านะอย่านะตรงนี้ได้ป่ะ ได้โอ้ยได้เว้ยทางนี้ล่ะทางนี้ โอ้ทางนี้ได้แล้วตรงนี้ล่ะตรงนี้โอ้ ขาดทางขาดกลับเลย ยังไงดีครับซ้ายหรือขวาดีฮะ ถ้าขวาตรงไปเลยนี่ผมว่ามันง่ายไปว่ะ เชื่อไหมว่ามันมันลั่นไงกูว่า <laughs> ฉลามแม่งขี้เล่นมากเลยฮะ เลี้ยวเอ่อเท่าที่จำได้น่าจะเป็นตรงนี้นะฮะอ่าวิ่งปลอเลยครับวิ่งปลอเลย ทางนี้อย่าไปฮะเลี้ยวซ้ายครับต้องอ้อมฮะ มันไม่ยอมให้เราไปดีๆหรอกครับโอ้ยทางนี้ไปได้วะ ทางนี้ไปนั่นไงโอ้ย เอาไงวะไอ้หลาม เล่นดักทุกที่เลย ให้พี่เดินสะดวกเถอะ เลี้ยวซ้ายครับ เอ่อตรงอย่าเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายไปเรื่อยครับแล้วขึ้นตรงนี้ครับอ้อมครับ โอ้ อ้อมเอ่อทางไหนดีทางนี้แล้วกันนะทางนี้แล้วกันนะกันนะโอเคโอ้ โอ้ โอ้ โอ้โผล่มาตรงนี้แล้ว เออ แล้วเดินไปทางไหนวะเนี่ย เริ่มงงทางแล้วฮะ เออนั่นประตูอยู่นั่นนี่หว่า ประตูอยู่นู่นครับ ไปทางนี้เหรอ โอ้เลี้ยวซ้าย หรือเปล่า เลี้ยวซ้ายไม่ได้ตรงนี้ตกน้ำแน่นอนครับตรงนี้ แน่นอนอย่า ไหนต่อครับ อุ้ย ไปทางไหนอ่ะเดี๋ยวนะเอ่อนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วโอ้ตรงไปครับเลี้ยวซ้าย โอเค ฮัลโหล โอ้ยฉลามแม่งมาดักมาดักเลยเหรอเฮ้ยตรงนี้อืดโอเค อยู่ไหนวะอยู่นู่นอื้อโอ้ยแม่งหันมาเลยหันขวับมาเลยครับ โอ้ตรงนี้ใช้ไฟแน่นอนโอเค ฮัลโหล ไฟไฟไฟ อ่า ฉลามอยู่นู่นหยุดหยุดอ่าหยุดหยุด โอ้โหมันไม่หยุดเว้ยเฮ้ย ฉลามตัวนี้อ่าเฮ้ย เฮ้ยมันไม่หยุดจริงว่ะ ชิบหายแล้วหยุด เออหยุดตรงนั้นเลย ไปแล้วนะ ทางไหนวะเนี่ยอุ้ยวิ่งผิดทางอุ้ยชิบหายผมว่าไม่ทันว่ะผมไม่ทันเติมไฟแป๊บเติมไฟก่อนเติมไฟก่อนเติมไฟก่อนโอเค อ่ะ ไปแล้วนะเลี้ยวนี่เลี้ยวนี่แล้วก็ทางนี้แล้วก็ฉลุยฉลุยหรือเปล่าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้ โห โอ้ อะไรโอ้ใช้ไฟอีกแล้ว โอ้ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้เลยโอ้อ่าตรงนี้อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอย่า อย่าขยับอ้าวขยับไปซะแล้ว ผมมา นี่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 อ่า เอ้ยหยุดสักที หยุดสักทีหยุดหยุดมันไม่หยุดเว้ยเฮ้ยหรือไฟไม่สว่างพอวะหยุด เออ อยู่ตรงนั้นเลยไปแล้วนะไปนะ อู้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  เลี้ยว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 โอเค อันนี้ห้องแม่ ห้องแม่ครับใส่รูปเข้าไป โอเค โอ้นี่ไงเรืออยู่ตรงนี้แล้วครับ เรือมาจอดเทียบท่าแล้ว แล้วเราก็อยากอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โอ้โอ้ มาไม่ซุ้มไม่เสียง กูใส่เกียร์หมาแบบ let's go อย่าอย่าอย่า โอ้ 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 อ้าว โอ้มาตกลงบน เรือเลยฮะด้วยความแค้นของเดวิดหยิบหอกขึ้นมาครับ แทงมันเลย โอ้ฉลามบอก แทงแทงทีเดียวก็ตายแล้ว โอ้ยควักท้องเหรอ โอ้ แล้วเดวี่จะอยู่ในนั้นเหรอ อ้าว มัน <laughs> มันไม่ตายได้ยังไงวะ ดิวี่รอดจะคิดว่านายจะตายแล้วนะเนี่ย อ๋อเป็นภาพความทรงจำครับผม เดวี่ได้ยินฉันไหมเนี่ย จะไปไหนอะรอด้วย ฉันรู้สึกดีแล้วตอนนี้เดวี่เกิดอะไรขึ้นกับนายเนี่ย อย่านะ ชิบหายแล้ว มันเกิดขึ้นได้ยังไงฉันรับมันไม่ไหวแล้วนะเนี่ยอุ้ย อีรูปอีผีอะ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจบจบแล้วเหรอ แล้วแล้วจบแค่นี้เนี่ยนะมันอ๋ออันนี้มันเป็นแค่ episode หนึ่งครับผมไม่อ่านมาแล้วมันเป็น episode แรกนะฮะ episode ต่อไปยังไม่มานะครับก็เดี๋ยวรอมันอัปเดตอีกทีนึงก็แล้วกันนะแล้วเดี๋ยวจะมาเล่นดูใน episode ที่สองนะครับซึ่งใน map เนี่ยก็ยังมีที่ตั้งหลายที่ที่ยังไม่ได้เข้าไปนะก็น่าจะได้มาเผชิญโชคกันอีกใน episode หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ episode หน้า See you again this day เจอปืนครับ